5 พลังที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้น แค่กลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้ง
เคยไหม
ที่บางคนเดินเข้ามาในห้อง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่กลับทำให้ทุกคนหันมามองอย่างไม่รู้ตัว นั่นแหละ คือเสน่ห์จากพลังในใจ มันไม่เกี่ยวกับรูปร่าง หน้าตา หรือเสื้อผ้าที่ใส่ แต่มันคือพลังงานภายในที่แผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง 5 พลัง ที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้นได้ โดยไม่เกี่ยวกับรูปร่างหรือเสื้อผ้าที่ใส่พลังที่ 1 พลังแห่งความนิ่ง
พลังเลย
คุณรู้ไหมว่าความนิ่งมีพลังมากแค่ไหน เวลาเราพูดช้า หายใจลึก หรือเพียงแค่นั่งอยู่เฉยๆด้วยใจสงบ พลังนั้นจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย คนที่นิ่ง ไม่ใช่คนเย็นชา แต่คือคนที่มั่นคงพอ จะไม่ให้โลกภายนอกมาทำให้ใจเขาสั่นไหว ลองคิดดูนะ เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่นิ่งแต่ใจดี คุณจะรู้สึกเหมือนได้พักใจโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะใจที่นิ่งคือออร่าที่ไม่ต้องอธิบาย เมื่อคุณนิ่ง คุณจะเปล่งพลังที่สงบและมั่นคง และนั่นแหละคือเสน่ห์ข้อแรก ที่ใครก็สัมผัสได้โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม พลังที่สองพลังแห่งสายตาที่มีความหมาย บางทีเสน่ห์ของคุณอยู่ในแววตา มากกว่าทุกอย่างบนใบหน้า สายตาที่มองอย่างตั้งใจ โดยไม่มีการตัดสิน โดยไม่พยายามจับผิด แต่เต็มไปด้วยการมองเห็นอย่างแท้จริง คนเราทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่า เราได้รับการมองเห็น เวลาใครสบตาคุณ แล้วเขารู้สึกว่า คุณเห็นเขาในแบบที่เขาเป็น เขาจะจดจำคุณได้ทันที แววตาที่มีความหมาย ไม่ใช่การมองเพื่อครอบครอง แต่คือการมองด้วยหัวใจที่อ่อนโยน เพราะสายตาที่อ่อนโยน สามารถละลายกำแพงของอีกคนได้ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย พลังที่สามพลังแห่งเสียงพูดจริงใจ เสียงของคุณคือพลังงานที่แตะหัวใจคนอื่นได้โดยตรง คุณไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง เพื่อให้ใครฟัง แต่แค่พูดด้วยความหมาย เสียงที่นุ่ม เสียงที่ช้า และเสียงที่ออกมาจากใจ จะสื่อถึงความมั่นใจแบบสงบ บางครั้งแค่คำว่าไม่เป็นไรนะ พูดด้วยโทนนุ่ม ก็มีพลังมากกว่าคำพูดหรูๆเป็นร้อยประโยค ลองสังเกตดูสิ คนที่มีเสน่ห์เวลาเขาพูด เขาไม่ได้พยายามทำให้คนเชื่อ แต่พูดด้วยพลังที่จริงใจและชัดเจนจากข้างใน เพราะคนฟังจะไม่ได้แค่ได้ยินเสียง แต่จะรู้สึกถึงพลังของใจ พลังที่สี่พลังแห่งความสบายใจ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางคนแค่เดินเข้ามา ก็รู้สึกว่าห้องนั้นอบอุ่นขึ้นทันที นั่นคือพลังของความสบายใจ มันคือออร่าของคนที่ไม่แข่งกับใคร ไม่เปรียบเทียบ และอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างสงบ เมื่อคุณยอมรับตัวเอง คุณจะปล่อยพลังที่ทำให้คนอื่น ไม่รู้สึกถูกตัดสิน และสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เวลาอยู่ใกล้คุณ คนแบบนี้แหละ ที่ใครๆก็อยากอยู่ด้วย เพราะเขาไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ทำให้โลกดูปลอดภัยขึ้น อย่าลืมว่า เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ที่ความสบายใจที่คุณมอบให้ผู้อื่น พลังที่ 5 พลังแห่งความมั่นใจแบบอ่อนโยน หลายคนเข้าใจผิดว่า มั่นใจต้องแข็งแรง ต้องกล้าแสดงออก แต่จริงๆแล้ว ความมั่นใจที่น่าดึงดูดที่สุด คือความมั่นใจที่อ่อนโยน คือการรู้คุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบกับใคร คือการยืนอยู่ตรงนี้ อย่างสบาย ไม่ต้องพยายามเป็นที่ยอมรับ ลองคิดดูนะ เวลาคุณเชื่อว่าตัวเองดีพอ คุณจะไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแย่งพื้นที่ และไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย เพราะคุณรู้ว่า ฉันเป็นตัวเองในแบบที่พอดีแล้ว และพลังนี้เองจะทำให้คุณดูน่าดึงดูดอย่างเหลือเชื่อ สรุป 5 พลังที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์เลย คือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณกลับมาเชื่อมต่อกับมันอีกครั้ง ความนิ่งที่ทำให้โลกอยากฟัง แววตาที่มองด้วยความหมาย เสียงพูดที่ออกมาจากใจ ความสบายใจที่แผ่ออกไปโดยไม่ต้องพยายาม และความมั่นใจที่อ่อนโยนจากภายใน เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่คุณดูดีแค่ไหน แต่มันอยู่ที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองแค่ไหน เพราะเมื่อคุณรักและยอมรับตัวเอง โลกทั้งใบจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาหาคุณเอง บางที คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ใครชอบ แค่เป็นคนที่คุณชอบเวลาอยู่กับตัวเอง มันก็เพียงพอแล้ว และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่แท้จริง ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แชร์ต่อให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่อาจต้องการพลังใจในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพื้นที่ใจแห่งนี้ไว้ เพราะเราจะเติบโต และเยียวยาใจไปด้วยกัน